ผมโอนเงินเข้าไปผิดนะครับ ว่าจะโอนเงินให้แม่สัก5,000คุณโอนให้ผมบัญชีนี้เลยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนเธอกำลังจะโดนหลอกนะ ฉันเคยเห็นข่าวเนี้ย
เอ๊ะพี่ชายโทรมา ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เมื่อกี้ผมโอนเงินเข้าไปผิดนะครับ ว่าจะโอนเงินให้แม่สัก5,000ไม่รู้ว่าเงินเข้าบัญชีคุณหรือยัง5,000 บาท รบกวนโอนกลับคืนมาหน่อยนะ
รอสักครู่นะคะเดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะคะว่าเงินเข้าไหมคะ สีแดง เช็คดูหน่อยจ้ะ โอ้ยมีฮัลโหลฮัลโหลค่ะมีตังเข้า5,000ค่ะ
ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวคุณโอนให้ผมบัญชีนี้เลยนะครับ เป็นบัญชีแม่ผมเองนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนเธอกำลังจะโดนหลอกนะ ฉันเคยเห็นข่าวเนี้ยที่เขาแบบพวกการขายของออนไลน์อ่ะมันโดนหลอกกันเยอะเลยนะเหมือนเขาโอนบัญชีผิดอย่างเงี้ยเราว่าแกอ่ะไม่ต้องไปยุ่งดีกว่า ให้เขาไปแจ้งความเองดีกว่า
แล้วเงินที่เข้าเราจะทำไงดีอะ
ก็โทรกลับไปบอกเขาให้เขาอ่ะไปแจ้งความแล้วก็ให้ธนาคารอ่ะดึงกลับไปเอง หรือว่าบางครั้งอ่ะเขาอาจจะขายของออนไลน์แล้วก็เขาไม่ส่งของให้ลูกค้าจริงๆแล้วเขาเอาบัญชีแกโอนมาให้แกแบบเนี้ย
โอเค
เออเรา
โทรไปเลยนะ
โทรไปเลยโทรไปบอกเจ้าของเลยว่าแบบให้เขาไปแจ้งความแล้วก็ให้เขา อ่า ดำเนินการเรื่องเองดีกว่า ดีไหม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เงินยังไม่เข้าเลยอะครับ5,000 บาทนะ
อ่ะสมมติว่า ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับผม เงินยังไม่เข้าเลยนะ5,000 บาท ไม่รู้ว่าคุณโอนให้หรือยัง
อยากให้คุณไปแจ้งความเองได้ไหมคะแล้วก็ให้ธนาคารเขาอะดำเนินการให้เองได้ไหมคะ
มันเสียเวลาเกินไปอะครับ คุณแค่โอนให้ผมแค่5 นาทีเอง
เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเราอาจจะโดนหลอกหรือเปล่า อยากให้คุณไปดำเนินการเองนะคะ
จำไว้นะครับ ถ้ามีใครโทรมาบอกให้เราโอนเงิน เราอย่าโอนเด็ดขาดนะครับผม เพราะว่าเราอาจจะตกเป็นเหยื่อของเขา บางคนขายของออนไลน์แล้วไม่ยอมส่งของให้ลูกค้า แต่ให้เรากลับให้โอนเงินเข้าบัญชีของเรา แล้วให้ เขาโอนกลับมาอีกบัญชีหนึ่งเพื่อที่จะไม่ถึงตัวเขา คนที่ซวยคือเราจำเอาไว้เลยนะครับผม เพราะว่าลูกค้าไม่ได้รับของ แล้วลูกค้าก็จะฟ้องคนที่โอนเงินไปให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคนโกงฝากเอาไว้ให้คิดนะครับผม สำหรับใครที่บอกว่าแล้วจะแก้ปัญหานี้ยังไง อันนั้นเป็นปัญหาของเขานะครับ ให้เขาไปแจ้งความให้ธนาคารดึงมาเองนะครับ เราไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเขาโอนเงินผิดมานะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเงินมาจากไหนนะครับจำไว้เลยถ้าไม่รู้ที่มาที่ไปของเงินนะอย่าโอนคืนนะครับ ฝากไว้คิด